ครับโอกาสนี้ จะนำท่านเข้าสู่พิธีการในพิธีการที่สอง นั่นก็คือพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และพิธีที่สามจะเป็นการ ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปสำคัญเป็นลำดับถัดไป พระเจ้าคุณพระราชรัตนมุนีผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพิชยญาติการาม จะได้ถวายสักการะแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพยานเวที เป็นท่านแรกขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านพระครูวิสิตสรการประธานสงฆ์เอกคีรีรมณียธรรมและประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ก็ผมขอเรียนเชิญ คุณละออตั้งคารวะคุณประธานอุปถัมภ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บนเวที ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญดร.นาถนภาทัตติยโชติได้เปิด กรวยถวายราชสักการะขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณนงเยาว์โตวชิรกุลจุดเครื่องทองน้อย หน้ารูป เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์อดีตเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามกรุงเทพมหานคร มะ ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติตระเดนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพพยานเวที ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกวัดศรีอุโมงค์คำประธานฝ่ายสงฆ์ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิซึ่งมีพระครูวิสิตสรการเป็นประธานมูลนิธิ คณะกรรมการมูลนิธิพร้อมคณะสงฆ์พุทธบริษัทจึงได้กระทำพิธีเททองหล่อ พระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ พระพุทธจักรพรรดิปางเปิดโลกทรงเครื่อง ขนาดความสูง หกเมตร สามสิบห้า เซนติเมตร กำหนดหล่อวาระที่สองในวันนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในส่วนพระวรกาย โดยมีคุณละอตั้งคารวะคุณเป็นประธานอุปถัมภ์ จัดสร้างโดยพระครูวิสิตสรการ พระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามกรุงเทพมหานคร ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ และประธานสำนักสงฆ์เอกคีรีรมณียธรรม บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ก็ผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ และขอเรียนเชิญประธานฝ่ายฆราวาสประธานอุปถัมภ์และคณะได้กรุณาเป็นประธานเททองหล่อ พระพุทธรูปปางเปิดโลกทรงเครื่องเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป ขอกราบอาราธนาและขอเรียนเชิญครับ
ปนากินานิกตวานาลพันตาเตปนาคิเน ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชัยโยโห หิชยาสุชยมังคะเรอปราจิตปันลังเกเสเสมนวิโมคะเลอภิเสเกสัพพะ นังอากาปโต